เป็นไงบ้าง
มีขนมที่เหมือนงานฝีมือแบบนี้ด้วย ชูเย่เก่งจริงๆ ทำได้ทุกอย่าง พี่ใหญ่ก็เหมือนกัน มีเพียงข้าที่ไร้ประโยชน์ วิทยายุทธก็ไม่เป็น ช่วยอะไรพี่ใหญ่ไม่ได้
คุณพระช่วย คนเก่งถ่อมตัวกันแบบนี้เหรอ ฝีมือแกะสลักของเจ้าดีออก วาดภาพก็ฝีมือสุดยอด ไม่มีอะไรดีได้ยังไงล่ะ
เรื่องพวกนี้ไม่เห็นจะโดดเด่นตรงไหนเลย
ก่อนอื่น ไม่มีงานฝีมือใดที่ดีไปกว่ากัน เคยได้ยินไหม 360 อาชีพ ทุกอาชีพมีจอหงวน ต่อมาเจ้าวาดรูปกับแกะสลักเก่งมาก นั่นคือเจ้าฉลาดยังไงล่ะ แม้ข้าไม่รู้รายละเอียดนัก แต่ข้าสัมผัสได้ว่า เจ้าไม่ใช่ลูกชายคนโปรดของเจ้าสำนัก เจเจ้ใหญ่ก็ไม่ได้ชอบเจ้านัก พวกเขาโปรดปรานอันจิงเจ้า แต่ไม่ได้หมายความว่าเจ้าเก่งไม่พอ ไม่ดีพอ อย่าตัดสินตัวเองเพราะความเห็นคนอื่น บนโลกนี้นั้นมีเจ้าแค่เพียงคนเดียวเท่านั้น